ครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ ของจริงไม่ได้จัดตั้ง
กับประชาชน
มีความรู้สึกไงพี่ระบายหน่อย
ทนไม่ไหวค่ะอยู่บ้านทนไม่ไหวแล้วที่น้ำที่ทหารยึดอำนาจประชาชนเนี่ยทนไม่ไหวจริงๆเครียด
เที่ยวไป
แล้วเขามีอำนาจอะไรพี่มายึดอำนาจเรา
อะไรคะ
มีมีอำนาจเรามายึดอำนาจเราอ่ะมีมีสิทธิ์อะไร
เขาไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วที่มายึดอำนาจเราอ่ะ อำนาจที่แท้จริงคือประชาชน
ครับ
นี่แหละคืออำนาจที่แท้จริงคือประชาชน
ครับ
ประชาชน อำนาจที่แท้จริงคือประชาชน
ครับ
การเลือกตั้ง
เออภาษีพวกเราอะเอาไปซื้อปืนแล้วเอาปืนมาฆ่าพวกเราได้ยังไงทำไมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ประชาชน
ทำไมไม่
ไม่ใช่ทหารมายึดอำนาจ
ทำไมพวกคุณไม่ไปปราบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คุณมาอยู่ในกรุงเทพทำไม
ปืนกับรถถังครับขอใช้เงินเรา
คุณมาอยู่ในกรุงเทพทำไมกรุงเทพเขาอยู่อย่างสงบแต่คุณทำให้กรุงเทพเป็นเมืองร้างเป็นคนที่ต่างชาติก็จะไม่มาท่องเที่ยวอีกแล้วอีกหน่อยประชาชนจะยากจนยากจน
ถอยหลังลงคลองทุกวันนี้ถอยหลังลงคลอง ฉันอยู่บ้านไม่ไหวแล้วฉันทนไม่ไหว
ไอ้เหลมันอยากเป็นนายกไอ้เหลมันอยากเป็นนายก
ไปด่าประยุทธ์อย่าไปด่าไอ้เนนไอ้เนนมันลูกน้องเขาก็สั่งมันมา
ไม่ได้ด่านี่ดู
ไอ้เล่ไอ้เล่มันเหี้ย
ไปนี่
เล่เหี้ยไหม
เหี้ย
เหี้ยไหม
เหี้ย เหี้ย
โซโย get out โซโย
Get out! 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 Get out!
โซโย get out!
ครับหอมปากหอมคอครับจากมโนกนขกครับ